สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์แบบนี้ครับน้องๆครับ โอ้โหนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีกันหรือเปล่าครับน้องๆครับ แม่นะฮะช่วงนี้นะครับมีน้องๆหลายคนนะครับคอมเมนต์นะฮะมาบอกพี่สมบอยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีตัวละครของ Trevor Henderson เข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Tree Head นั่นเองนะครับแต่สำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับพี่สมบอยนะครับลองไป search หาดู mod ของเจ้าตัว Tree Head แล้วเนี่ยนะฮะตอนนี้นะครับยังหาไม่เจอนะครับไปสืบข้อมูลมานะครับก็ได้ข่าวมาว่านะครับตอนนี้คนที่ทำ mod เจ้าตัว Tree Head เนี่ยนะครับเขายังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับดังนั้นนะครับจึงมีแค่ช่อง YouTube บางช่องนะครับที่จะสามารถนำมารีวิวได้นั่นเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่สบอยนะครับก็ยังมีตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะมารีวิวให้น้องๆได้ดูกันนะฮะและตอนนี้นะครับก็อยู่ด้านหลังนู่นแล้วนะครับน้องๆหลายคนบอกว่าเอ๊ะนี่มันก็ท่านเทพอาเรสไม่ใช่เหรอครับพี่สบอยนะฮะใช่เลยครับอันนี้เลยครับคือท่านเทพอาเรสเนี่ยแหละฮะแต่ว่าท่านเทพอาเรสเวอร์ชันนี้นะครับไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับสังเกตให้ดีนะครับนะฮะเดี๋ยวพี่สบอยให้ดูคร่าวๆก่อนมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะฮะ จะเห็นแวบๆเรืองแสงแบบนี้นะฮะคล้ายๆลาวานะมีหนามแหลมๆงอกออกมาจากด้านหลังของท่านเทพแบบนี้นะฮะอันว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าท่านเทพอาเรสเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นอะไรยังไงกันแน่นะครับตามไปดูกันเลย เอาละครับและสำหรับท่านเทพอาเรสเวอร์ชันนี้นะครับก็พิเศษอย่างแน่นอนนะครับพี่สบอยจะค่อยๆให้ดูไปทีละ step นะฮะก็คือท่านเทพอาเรสเนี่ยนะฮะได้มีการอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับนี่ฮะค่อยดูกันนะฮะโอ้โหด้านหลังนะครับมีเป็นหนามแหลมๆงอกออกมาแบบนี้นะฮะ เอาละครับท่านเทพอาเรสและนี่ครับนี่ฮะท่านเทพอาเรสเวอร์ชันใหม่นะครับโอ้โห นี่ครับสังเกตผมของเขาให้ดีนะฮะเป็นลาวาเรืองแสงแบบนี้กันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหนี่ครับด้านหลังของเขานะฮะมีหนามแหลมงอกออกมาแบบนี้นะครับและรอบนี้นะครับแอนิเมชันของท่านเทพอาเรสรอบนี้นี่ก็ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับพี่สบอยไปลอง test มาคร่าวๆดูแล้วนะฮะแอนิเมชันสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผมเอาละครับและสำหรับ mod ท่านเทพอาเรสนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคนที่ทำ mod ด้วยนะครับก็คือคุณอานิซุสนั่นเองนะครับนะคนนี้นะฮะน่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของGod of War นะครับแกจะทำตัวละครทำ mod เกี่ยวกับเกม God of War ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะเอาละครับท่านเทพอาเรสเราก็อัปเดตมาใหม่แบบนี้นะครับแน่นอนนะครับไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูแอนิเมชันนะครับท่าทางต่างๆของท่านเทพอาเรสเวอร์ชั่นใหม่กันเลยดีกว่านะครับตามไปดูกันเล ยเอาละครับสำหรับการดูแอนิเมชันในรอบนี้นะครับพี่สบอยนะครับจะไม่มากดดูแบบที่เคยทำให้ดูแล้วนะฮะแต่ว่าจะทำการเข้าไปสิงในร่างของท่านเทพอาเรสนี่เลยนะครับนะฮะเพราะว่าถ้าเราดูแบบเดิมเนี่ยนะครับเราจะไม่เห็นพวกเอฟเฟกต์พวกแอนิเมชันพวกพลังอะไรต่างๆของท่านเทพอาเรสแบบเวอร์ชั่นใหม่นี่นะฮะดังนั้นนะครับเราก็เข้าไปสิงท่านเทพอาเรสแบบนี้กันเลยดีกว่านะครับเอานะครับและตอนนี้นะครับพี่สบอยนะครับก็ได้เข้ามาสิงร่างของท่านเทพอาเรสแล้วนะครับนี่ฮะอาจจะมุมมองอาจจะไกลหน่อยนะครับพี่สบอยพยายามหามุมแล้วนะครับมันได้เท่านี้จริงๆนะครับเวลาเข้าไปสิงร่างนะฮะอ้าวนะครับเดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีท่าแรกของท่านเทพอาเรสกันเลยดีกว่านะครับท่าแรกนะครับกดคลิกซ้ายนะครับจะเป็นการโจมตีนะครับเป็นยังไงเรามาดูกัน ปึ๊บโอ้โห นี่ครับ โอ้โหใช้หนามที่อยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ เหวี่ยงไปจัดการศัตรูนะฮะ นี่นะฮะโอ้โหถ้าโดนเข้าไปที่ท่าทางจะเจ็บจี๊ดกันน่าดูเลยทีเดียวนะครับต่อมาครับเดี๋ยวพี่สบอยลองคลิกขวาดูบ้างครับคลิกขวาจะเป็นยังไงฮะ เอาครับโอ้โหดีครับดีฮะใช้ท่าโอ้โหหนามจิ้มอีกเช่นเคยนะครับจะต่างจากท่าแรกนิดหน่อยนะฮะ นี่ครับจิ้มเข้าไปแบบนี้นะฮะโอ้โหนะแต่ว่าแอนิเมชันการโจมตียังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับเขาบอกว่ามีถึง10ท่าเลยทีเดียวนะครับต่อไปนะเรามาดูท่าที่3กันดีกว่านะท่าที่3จะเป็นยังไงนะครับ เอาโหหยิบขวานโอ้โหนี่ครับอย่างเท่เลยครับโอ้ท่านเทพเราเสกขวานมาจากไหนครับเนี่ยมาครับอีกทีนึงฟึบฟึบโอ้โหนี่ฮะตัดล่างก่อนแล้วเสยขึ้นข้างบนอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับโอ้โหท่านเทพเรารอบนี้นะฮะไม่ได้มากระทืบเท้าแบบเดียวแล้วนะฮะเอาละครับมาดูท่าที่4กันต่อเลยนะครับท่าที่4เป็นยังไงนะฮะ ท่าที่4ครับ ขวานอีกเช่นเคยนะครับ โอ้โหนี่นะฮะ แกใช้ขวานตวัดขึ้นแบบนี้ครับแล้วก็สับย้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งที่ด้านล่างแบบนี้นะฮะเป็นไงครับ เปิบเปิบนะฮะสับเข้าไปแบบนี้เลยนะครับแหมเท่จริงๆเลยครับต่อไปครับท่าโจมตีท่าที่5กันนะครับท่าที่5จะเป็นยังไงครับ เฮ้ย ค้อนครับ โอ้โห พลังไฟนะครับ นี่นะฮะท่านเทพอาเรสเรานะครับรอบนี้มาจัดเต็มมากนะครับท่าที่5นะครับดูกันอีกทีนะครับค้อนไฟนะฮะ ปูมแบบนี้ครับ อ้าวเมื่อกี้พี่สบอยข้ามท่านี้ไปเหรอเดี๋ยวนะอันนี้ท่าขวาน โอเคโอเคเมื่อกี้ข้ามท่านี้ไปท่าหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่าท่าค้อนนี่มี2ท่านะครับ นี่นะฮะเรียกค้อนมาแล้วสะบัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ โอ้โหนะฮะแล้วก็อีกท่าหนึ่ง นี่นะฮะ โอ้ ยังโหดเลยนะครับท่านเทพเรานะฮะต่อไปไปดูท่าที่7กันต่อนะครับท่าที่7ใช้อะไรครับ โอ้ย เหมือนจะใช้ดาบนะครับถ้าดูให้ทันนะครับ เป็นเหมือนอาวุธแหลมๆของท่านเทพอาเรสนะฮะเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่ง นี่ครับโอ้โหแล้วมีการเบ่งกล้ามโชว์ด้วยนะฮะ เอาละครับต่อมาท่าที่8กันแล้วนะฮะ เป็นยังไงครับ เบ่งพลัง อะไรครับท่านเทพอาเรส โอ้ยนี่ครับ โอ้โหปล่อยพลังสายฟ้านะครับ ลักษณะคล้ายๆกับชาร์จพลังคลื่นเต่าเลยทีเดียวนะครับดูกันอีกทีครับ ท่านเทพชาร์จแล้วนะฮะ ไล่มนต์คาถาแบบนี้แล้วยิงเข้าไปแบบนี้นะครับ โอ้โหนี่นะฮะปกติกระทืบทีเดียวก็ตายแล้วนะครับนี่แกเล่นมีท่าอะไรมาเยอะเต็มไปหมดเลยนะศัตรูจะอยู่ไงครับเนี่ยอ๋อสรุปมี9ท่านะครับมี9ท่านะครับต่อไปถ้างั้นท่านี้ก็เป็นท่าสุดท้ายแล้วนะครับมาดูท่าที่9กันดีกว่านะครับ ตะปินขึ้นไปแบบนี้ครับ โอละพ่นอะไรครับ โอ้โห นี่นะฮะ โอ้โห บินเข้าไปแบบนี้ครับดูกันทีนึง นี่ฮะ โอ้เราเลือกมุมได้เลยว่าเราจะโจมตีใครนะครับ โอ้แกเล่นปล่อยอุกกาบาตมานะฮะแบบ unlimit กันเลยทีเดียวนะฮะ เอาครับ นี่นะฮะ ปล่อยได้รอบ map เลยนะครับ โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับท่านเทพเรานะฮะแต่แอนิเมชันสวยงามมากเลยนะฮะแต่ส่วนตัวแล้วนะครับพี่สมบอยชอบท่านี้มากที่สุดเลยนะฮะ นี่นะจ้า นี่นะครับแม่นะพลังคลื่นเต่าแกนี่โหดซะเหลือเกินนะครับท่านเทพอาเรสเวอร์ชั่นใหม่นี่นะครับ เอาละครับสำหรับท่านเทพอาเรสเวอร์ชั่นปรับปรุงมาใหม่นี่นะครับมีเลือดถึง90ล้าน HP เลยนะครับโอ้โหนะฮะเลือดเยอะจริงๆนะครับแหมนะสมกับเป็นเทพจริงๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบกับเวอร์ชั่นเก่าเลยนะเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยฮะแกมีเลือดแค่ 9,999,999 นะครับแต่เวอร์ชั่นใหม่นี่มี90ล้านกันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะนี่นะครับเปรียบเทียบความแตกต่างกันหน่อยนะครับถ้าเทียบกับเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยเรื่องรูปลักษณ์นะฮะอาจจะแตกต่างกันไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่านะครับเรื่องความเก่งกาจเรื่อง skill นะครับโอ้โหเวอร์ชั่นใหม่นี่โหดกว่าเห็นเห็นเลยนะครับเนี่ยเอาละครับทีนี้นะฮะเรามาลองหาคู่ต่อสู้ให้ท่านเทพอาเรสกันดูดีกว่านะครับนะฮะคู่แรกนะครับเอาใครดีก่อนนะครับเอาในจักรวาลเดียวกันก่อนแล้วกันนะฮะจักรวาลของ God of War นะครับอย่างท่านเทพโคโรซัสนะฮะท่านเทพทองนั่นเองนะครับเอาละครับโอ้โหดีครับเทพทองได้เจอกับท่านเทพอาเรสเวอร์ชันแรกนี่ก็ยังสู้ไม่ได้นะครับมาเจอเวอร์ชันนี้จะไหวหรือเปล่าครับเนี่ยอ่ะนะครับไม่รอช้าเลยครับไปดูการต่อสู้กันเลย มาแล้วครับโอ้ท่านเทพอาเรสเวอร์ชันนี้เดินเร็วมากนะครับโอ้ยังไงครับนี่เอาครับตอนนี้หาเหลี่ยมอยู่นะครับเอ้าท่านเทพอาเรสทำอะไรครับ <laughs> ไปเดินรำวงรอบตัวของท่านเทพทองทำไมครับนี่เดี๋ยวนะฮะท่านเทพอาเรส ปรับมาใหม่ทำไมดู นี่นะฮะเอาครับท่านเทพทองเราก็พยายามจะตบอยู่นะฮะเอ๊ แต่ท่านเทพอาเรสเรายังไม่หายนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะอุตส่าห์มีแอนิเมชันเท่ๆมากมายหลากหลายนะครับ <laughs> เสียชื่อหมดแล้วนะครับท่านเทพอาเรสเวอร์ชันนี้นะ มาเดินต้มเตี้ยมเอาแล้วครับโอ้โห เดี๋ยวนะฮะ โอ้โหดูภาพช้ากันอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะฮะ โอ้แกโจมตีแบบ ย่อลงไปก่อนแป๊บหนึ่งเลยครับแล้วเสยทีเดียวนะครับท่านเทพทองเรานี่ถึงหายเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหนะฮะหลังจากเดินเวียนเทียนลำวงอยู่รอบตัวท่านเทพทองอยู่ตั้งนานนะครับโอ้โหนี่นะฮะแม่นึกว่าจะซะแล้วนะครับเอ้านะฮะโหดใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับถ้างั้นมาคู่ต่อไปเลยนะครับเราไปต่อกันที่ตัวอย่างไฮดราตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับมาแล้วนะครับ เอาละครับมีเสียงเพลงต้องปิดก่อนนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์โอ้ยโอ้โห เดี๋ยวนะ ท่านเทพอาเรสกระทืบทีเดียวหายอีกแล้วนะครับ โอ้โหนะฮะแล้วรอบนี้เวลากระทืบมีร้องคำรามด้วยนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะมาครับเอาดูปากท่านเทพไม่ดีนะครับเอาไงครับท่านเทพรอบนี้เอาไง ว้าวโอ้โห นี่นะฮะมีคำรามด้วยนะครับรอบนี้นะครับท่านเทพเรานะฮะแหมแอนิเมชันมาเยอะซะเหลือเกินนะครับท่านเทพนี่นะฮะเอาแล้วนะฮะดูแล้วในจักรวาลของ God of War แล้วก็คงจะไม่มีใครสู้ท่านเทพได้นะครับทางนั้นนะครับเราต้องข้ามจักรวาลกันไปสักหน่อยนะฮะ มาเจออย่างตัวละครอะไรดีนะครับ megahorn เลยแล้วกันนะฮะมาใหม่ แบบนี้นะครับ เอาครับท่านเทพโดนเป่าแต่นะครับให้กลับบ้านไปก่อนนะครับแต่ดูท่านเทพเดินมาแบบนี้ครับแล้วยังไงครับ โอ้โห โหดมากนะครับ ไอ้ท่าหนามแหลมของท่านเทพนี่ทีเดียว megahorn หายนะครับ โอ้โหนะฮะ แม่ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวครับท่านเทพเรา เอาครับแล้วถ้าเจอกับเป็ดแม่เป็นไงครับคุณเป็ดแม่ มาครับ great mother megaphone นะครับพยายามเป่านะฮะท่านเทพให้กระเด็นออกไปครับแต่ท่านเทพพยายามอยากจะเข้ามาคุยด้วยนะครับ อาจจะอยากเข้ามาขอเบอร์คุณแม่เป็ดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เอาครับคุณแม่เป็ดต้องไม่หยุดการเป่านะครับเพราะถ้าหยุดเป่าเมื่อไหร่นะครับอาจจะโดนหนามแหลมแบบที่ megahorn โดนก็เป็นได้นะฮะ เอาครับ <laughs> คุณแม่ตอนนี้นะครับยังไม่ลดละเอ้าเหนื่อยแล้วครับคุณแม่พลังเป่าหมดแล้วนะครับแล้วเอาครับเทพอาเล่ก็เดินเวียนเทียนหนึ่งรอบแบบนี้แล้วขวานมาครับรอบนี้ครับ โอ้โห นี่นะฮะ หายเลยนะครับ งัดเข้าไปทีเดียวหายเลยนะครับ โอ้ถ้าเทพอาเลสเรานี่เลือดนี่ก็นะฮะ90 ล้านนะครับแล้วสามารถรีได้เรื่อยๆด้วยนะฮะ โอ้รีเต็มแล้วนะครับเลือดเทพเราตอนนี้นะฮะเอาครับคุณแม่ก็สู้ไม่ได้นะครับขอลองเรียกยักษ์ตัวอื่นมาดูหน่อยนะฮะอย่างเว็บคาเคนบ้างนะครับ มาครับเว็บคาเคนนะฮะ ท่านเทพวิ่งมาแล้วนะครับท่านเทพย่อครับรอบนี้อ้าปาก โอ้โห จบงานครับ นี่ฮะท่านเทพบอกใช้แค่แอนิเมชันเดิมก็พอแล้วนะครับสำหรับเว็บคาเคนนะฮะ เอาครับเว็บคาเคนน่าจะเบาไปนะครับลองเจอกับสกายสกิมเมอร์ดูบ้างครับ มาครับท่านเทพอาเลสพยายามหาเหลี่ยมอยู่นะครับเดินเวียนเทียนแบบนี้อีกแล้วนะครับหามุมอยู่นะ เอาครับท่านเทพพยายามดมอยู่นะว่าจะ อันนี้ของจริงหรือเปล่านะครับแบบท่านเทพได้กลิ่นปลาหมึกย่างแบบนี้นะฮะ อะไรไงครับ หาเหลี่ยมเจอยังครับ ขยับมาหน่อยครับโอ้สกายสกิมเมอร์เราไปติด bug นี่เองนะครับเอ้าแล้วมีการโจมตีครับ โอ้ท่านเทพหยิบขวานมานะครับ จบงานเลยนะครับท่านเทพเรานะฮะ โอ้โหน่าโหดร้ายมากนะครับสกายสกิมเมอร์สู้ไม่ไหวทางการข้ามไปที่สกายเทนตาเคิลกันเลยละกันครับ มาครับโอ้แสบตาครับมองไม่เห็นครับแบบนี้ครับ ไปครับท่านเทพหาเหลี่ยมอยู่นะฮะแล้วเหมือนสกายสกิมเอาโอ้โห ขวานอีกแล้วนะครับ แม่ท่านเทพนี่แกชอบใช้ขวานเหลือเกินนะครับ แต่ยังไม่เห็นท่านเทพปล่อยพลังคลื่นเต่าเลยนะฮะอยากจะดูท่านเทพปล่อยพลังคลื่นเต่าบ้างนะฮะ นะครับสกายเทนตาเคิลไม่ไหวนะครับ โหดโหดต้องมาครับอย่าง2027นะฮะ ไปครับ เอาครับ2027จะไหวหรือเปล่านะครับโอ้โดนท่านเทพโดนกัดไปที่โอ้แล้วขวานอีกแล้วครับท่านเทพครับ แม่เป็นอะไรกับขวานมากครับท่านเทพที่ชอบใช้ขวานนะฮะ เอาละครับ2027ก็ไม่ไหวนะครับ day 18ล่ะ มาครับ day 18นะฮะ เอาครับท่านเทพเวียนเทียนอีก โอ้รอบนี้ใช้หนามที่หลังของท่านครับ นี่นะจิ้มเข้าไปที่ day 18แบบนี้นะครับ แล้วถ้า Bird Watcher จะทนไหวไหมครับ มาแล้วครับเอาครับรอบนี้ Bird Watcher ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ขวานมาอีกแล้วครับสำหรับรอบนี้นะฮะ แม่ท่านเทพนี่ยังไม่ปล่อยท่าขึ้นเต่าให้ดูเลยนะฮะ เอาละครับรีเมนินดอร์บ้างจะเป็นยังไงครับรีเมนินดอร์กวักหัวเรียกแบบนี้นะฮะท่านเทพก็เดินมาแล้วนะครับแหมท่านเทพรอบนี้เดินเหมือนเดินลันลานิดหนึ่งนะฮะ อีกแล้วครับโอ้โหท่านเทพนี่ใช้ขวานเยอะซะเหลือเกินนะครับเนี่ย เอ้านะฮะไม่ไหวแล้วนะครับรอบนี้ครับแก๊งเทเวอร์ดูท่าทางจะสู้ไม่ได้ครับลองส่งนะสุดยอดยักษ์ของเทเวอร์มาก่อนครับ เอ้า behemoth นะครับมาแล้วนะครับเอาครับท่านเทพจะโดนหรือว่า behemoth จะโดนกันแน่นะครับ มาครับ ยังไงครับ behemoth ดำดินหนีไปก่อนท่านเทพเอาท่านเทพโดนโจมตี ขวานมาครับรอบนี้ behemoth ยังไม่ตายครับโดนไปหนึ่งดอกครับ ขวานอีกทีโอ้โหยังเอาท่านเทพท่านเทพเฮ้ยท่านเทพ ท่านเทพตายนะครับนี่เอ้าเดี๋ยวนะ โอ้ เดี๋ยวนะฮะ โอ้จริงๆแล้วท่านเทพนี่ก่อนจะตายนะครับมีการปล่อยพลังคลื่นเต่าทิ้งท้ายใส่ behemoth ตายเหมือนกันนะครับ แล้วก็กลับสู่ภพภูมิของท่านไปนะฮะกลับสู่มิติท่านไปนะครับ โอ้โหนะฮะเรียกได้ว่าท่านเทพเนี่ยแพ้ behemoth นะฮะแต่ว่านะครับก็สามารถปล่อยพลังคืนกลับไปยัง behemoth ได้นะฮะ เดี๋ยวพี่สบอยขออีกทีนะครับเมื่อกี้เหมือนจะดูไม่ค่อยชัดนะครับว่าท่านเทพเนี่ยตายเพราะอะไรนะครับแต่เหมือนจะโดน behemoth คำรามใส่นะฮะเอาครับดูกันอีกทีหนึ่งนะครับมาครับท่านเทพเรานะโอ้รอบนี้ครับไม่รอช้าครับปล่อยพลังเลยนะครับรู้ว่า behemoth โหด โอ้โหนี่ครับ และ behemoth ตายเลยนะครับ โอ้รอบนี้ท่านรู้แล้วนะครับว่า behemoth นี่สามารถคำรามให้ท่านเสียชีวิตได้นะครับ เลยรีบชิงปล่อยพลังขึ้นเต่าก่อนนะฮะ อีกทีหนึ่งนะครับ มาครับ เอาครับท่านเทพเรายังไงครับ เดินไปที่ด้านใต้ท้องของ behemoth แบบนี้นะครับ จำดิโอ้โดนโจมตีครับ โอ้ทิ่มเข้าไปแบบนี้ behemoth โดนไปทีครึ่งหลอดและโดนค้อนแบบนี้ครับ โอ้โหนี่นะครับ เรียกได้ว่าสู้กัน3รอบนี่นะครับท่านเทพชนะไป2รอบนะครับ ส่วน behemoth ชนะไปรอบหนึ่งนะฮะ ก็เรียกได้ว่านะครับถ้าเกิดว่าท่านเทพเนี่ยปล่อยเวลาให้ behemoth ได้คำรามนะครับท่านเทพเองก็จะเสียชีวิตเองด้วยนะฮะ เอาละครับเมื่อกี้นะครับเรา cross over จักรวาลของ Trevor Henderson กับ God of War ไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับลองเข้ามาในจักรวาลของ Godzilla กันบ้างนะครับดูนะครับว่าท่านเทพนะเจอ Godzilla 2021 นะครับจะไหวหรือเปล่านะครับ มาแล้วครับท่านเทพอาเรสรอบนี้มาแล้วครับเจอกับน้องแอเราหน่อยนะฮะ เอาครับ Godzilla พยายามคำรามขู่ก่อนนะฮะ ท่านเทพพลังคลื่นเต่ามาแล้วนะครับ Godzilla จะมัวแต่ขู่หรือเปล่า โอ้โหนี่นะฮะ น้องแอเราช้าเกินไปนะครับ โอ้เหมือนจะต้อง เบ่งพลังก่อนนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวพี่สบอยนะครับลองเผื่อเวลาให้น้องแอเราได้เบ่งพลังก่อนดีกว่านะครับเอาครับเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับ เอาครับตอนนี้ยังไม่ปล่อยให้เขาสู้กันนะฮะ ให้ทางด้านก็อดซิลล่า2021ได้เบ่งพลังก่อนนะฮะ เอาครับ หยุดก่อนนะครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนหยุดก่อนครับท่านเทพครับหยุดก่อนครับ หยุดก่อนครับ เอาครับตอนนี้นะครับท่านเทพก็ ซอยเท้านะครับ warm up นะครับ ก็อดซิลล่าเราตอนนี้ได้ชาร์จพลังแล้วนะครับ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเอาก็อดซิลล่าโอ้ไปโจมตีก่อนได้ไงครับโอ้อุตส่าห์ยังไม่ได้อุตส่าห์หยุดให้ชาร์จพลังก่อน เอาครับโอ้โหท่านเทพเปลี่ยนค้อนเข้ามาแบบนี้ครับ แล้วก็อดซิลล่ายังไหวนะครับ ยังไงครับ เบ่งพลังขึ้นแบบนี้ครับพลังนิวเคลียร์ครับท่านเทพใช้หนามแหลมทิ่มเข้าไป เอาแล้วครับโอ้รอบนี้ครับก็อดซิลล่าได้มีโอกาสชาร์จพลังนะครับ นี่ครับนี่ครับทุบเข้าไปครับท่านเทพครับ เอาครับโอ้แล้วท่านเทพแกก็เอาครับโดนจิ้มเข้าไปที่ท้องมีร้องโอยเหมือนกันนะฮะ เอาครับก็อดซิลล่าตอนนี้นะฮะ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหท่านเทพซอยใหญ่เลยนะฮะใช้ขวานยัดเข้าไปอย่างเดียวนะครับ ก็อดซิลล่าก็มีปล่อยนิวเคลียร์ระเบิด atomic blast ออกมาบ้างเหมือนกันนะครับ โอ้แล้วตอนนี้สู้กันจะตกแผนที่อยู่แล้วนะครับก็อดซิลล่านะฮะท่านเทพเปลี่ยนเหลี่ยมนะฮะ เปลี่ยนมุมมาแบบนี้เดี๋ยว โอ้ยนะฮะ เมื่อกี้นะพี่สมบัติต้องหยุดก่อนนะครับเพราะว่าถ้ามีตัวละครตก map ไปแบบเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวเกมมันจะค้างนะครับ โอ้โหนะฮะ เป็นว่าเรายังไม่รู้ผลนะครับว่าท่านเทพกับก็อดซิลล่าเวอร์ชั่นที่ได้ชาร์จพลังแล้วนะครับใครชนะนะครับแต่พี่สบอยขอข้ามไปก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวมันตกแผนที่แล้วเดี๋ยวเกมมันจะค้างนะครับอ้าวนะครับถ้างั้นรอบนี้นะครับขอมาเป็นเมกากอดซิลล่าบ้างนะครับ ไปไหนแล้วครับเอ้าเมกากอดซิลล่าพี่สบอย bug อีกแล้วนะครับเห็นเป็นเงาเงาแบบนี้อีกแล้วนะฮะแม่นะช่วงนี้ bug บ่อยเหลือเกินนะครับ เอาครับท่านเทพพยายามปล่อยพลังคลื่นเต่าแบบนี้ครับ เมกากอดซิลล่าก็ถึงก็หายไปเลยนะครับ แม่ท่านเทพบอกนะฮะ bug อยู่ได้นะครับส่งกับ โลกของแกไปเลยนะฮะ และแน่นอนนะครับน้องๆหลายคนน่าจะต้องอยากรู้แน่เลยนะครับว่าท่านเทพเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยนะฮะกับท่านเทพเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยนะครับใครเก่งกว่ากันนะครับอ่ะรอบนี้ครับลองให้ท่านเทพเขาสู้กันเองหน่อยนะฮะไปครับ ท่านเทพเวอร์ชันเก่าเราเดินเสียงดังนะครับเดินอย่างสง่างามครับแต่ท่านเทพเวอร์ชันใหม่แกออกจะเดินแบบหลั่นล้านิดนึงนะครับและท่านเทพเวอร์ชันเก่าเหยียบไปทีนึงนะฮะเอาครับโอ้ทิ่มเข้าไปเหมือนกันครับ โอ้ยเอาแล้วครับ อาจจะเป็นศึกระหว่างพี่น้องก็เป็นได้นะครับ นี่ครับแล้วตอนนี้นะครับท่านเทพเวอร์ชั่นใหม่นี่ครับพยายามเดินเวียนเทียนอีกแล้วใช้ขวานตวัดเข้าไป โอ้ครับแต่เทพเวอร์ชันเก่าไม่เป็นอะไรครับ เอาแล้วครับ ตอนนี้สู้กันอยู่นะฮะ ดูครับขวัญขโมงครับ ใช้ขวานงัดเข้าไปครับ เทพเวอร์ชั่นเก่าแล้วก็เหยียบกระทืบพื้นไปนะฮะ เอาครับคู่นี้นะฮะดูแล้วนะครับท่าทางจะไม่มีใครเสียเปรียบใครนะครับแหมท่านเทพเวอร์ชั่นเก่าแล้วก็นะแทบจะเป็นอมตะอยู่แล้วนะครับส่วนเทพเวอร์ชั่นใหม่ถึงแม้จะเสียเลือดนะครับแต่เลือดมีเยอะมากนะครับเลือดแกไปถึง90 ล้านนะครับโอ้โหนะฮะ อ้าวโดนเหยียบนะครับมีร้องโอ้ยเหมือนกันนะฮะเทพเวอร์ชั่นใหม่นี่นะฮะ เอาละครับโอ้โหใช้หนามจิ้มเข้าไปนะฮะ แม่นะครับ ใช้ขวานสับเข้าไปแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับสำหรับคู่นี้นะครับหลังจากที่ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานนะครับก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับว่าใครเก่งกว่าใครนะครับเพราะว่ายังไม่มีใครตายนะฮะก็เอาเป็นว่านะครับคู่นี้นะครับเสมอกันไปก่อนแล้วกันนะครั บ เอาละครับและสำหรับคู่สุดท้ายในคลิปนี้นะครับแหมจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากนะครับตัวละครนะครับที่เคยปราบท่านเทพอาเรสได้อยู่คนเดียวนะครับนะฮะนั่นก็คือสุดยอดชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ SCP 682 ของเรานั่นเองนะครับนี่นะฮะโอ้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับว่าท่านเทพอาเรสเวอร์ชั่นปรับมาใหม่แบบนี้นะครับจะสามารถต่อกรกับ SCP 682 ของเราได้หรือเปล่านะครับไม่รอช้านะครับเราไปดูกันเลย ไปครับท่านเทพวิ่งมาแบบนี้เหมือนอยากจะลองของครับ682ก็เดินไปใส่ครับแล้วท่านเทพตอนนี้เกิดอาการครับเหมือนจะลนลานครับขึ้นไปยืนอ้าวลงมาแล้วครับท่านเทพพยายามเหยียบฝุ่นกระเด็นไปก่อนครับแต่682บอกเป็นหยังครับเอาครับเหยียบอีกทีนึงครับแล้วยังไงครับโอ้ไปสองได้ครับจังหวะนี้ท่านเทพอาเรสตายเลยนะครับ โอ้แต่ก่อนตายท่านเทพอาเรสฝากพลังขึ้นเต่าไว้อีกทีนึง โอ้แต่ยิงไปไหนครับ โอ้ยยิงไม่โดน682นะฮะ นี่นะครับ682บอกว่าถึงจะอัพมาใหม่ยังไงนะครับนายก็ยังเป็นรองฉันอยู่ดีนะท่านเทพอาเรสนะครับ แม่เดี๋ยวขออีกทีหนึ่งนะฮะอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับดูอีกทีหนึ่งเอาครับ682ได้โอกาสวิ่งมาอีกทีหนึ่งครับท่านเทพพยายามเหยียบกระเด็นออกไปก่อนนะฮะแล้ว682ยังไงครับจะงับโดนไหมครับโดนเหยียบอยู่อีกทีหนึ่งครับ682ว่าไงครับงับแล้วครับท่านเทพอาเรสไปแล้วนะครับ โอ้โหเสียชีวิตแล้วนะครับแต่ก่อนตายก็เช่นเคยนะครับฝากพลังแบบนี้ให้กับ682นะครับ แล้วก็บินกลับมิติของท่านไปแล้วนะฮะ โอ้โหนะครับแบบเรียกได้ว่านะครับน่าจะเป็นเอกฉันท์แล้วนะครับว่าท่านเทพอาเรสเนี่ยนะครับยังคงไม่สามารถจัดการ682ได้เช่นเคยนะครับ เอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับแบบท่านเทพอาเรสเวอร์ชั่นปรับมาใหม่นะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่านะครับแอนิเมชันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหแต่ละท่านี่นะครับแบบเท่สุดๆนะครับคนทำนี่นะเขาบอกว่านะครับใช้เวลาในการทำแต่ละแอนิเมชันเนี่ย3 ชั่วโมงเลยนะครับโอ้โหนี่ฮะแล้วมีทั้งหมด9แอนิเมชันเนี่ยน่าใช้เวลาในการทำค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณอนิสุตอีกทีหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับที่ทำตัวละครดีๆออกมาแบบนี้ให้เราได้ดูกันนะครับเอาครับและสำหรับคลิปแบบนี้นะครับถ้าเกิดน้องๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่สมบอยด้วยแล้วกันนะครับใครยังไม่ติดตามนะครับกดติดตามที่ด้านบนขวานี้ได้เลย และสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามดูช่องสมบอยกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมตามดูกันต่อด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ